สวัสดีครับ ผมศตพล จันทร์ณรงค์ นายกสมาคมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อธุรกิจท่องเที่ยว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมาคมครับ วันนี้สมาคมนี้กำเนิดเกิดขึ้นจากการรวมตัวของนักธุรกิจ และผู้ที่มีประสบการณ์ในแวดวงการท่องเที่ยวและอิเล็กทรอนิกส์ครับ เกิดการรวมตัวกันและมีความเห็นตรงกันว่า เราควรจะยกระดับและพัฒนาอาชีพทางด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และธุรกิจท่องเที่ยว โลกมันเปลี่ยนแปลงไปครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเติบโตอย่างมากมาย และคุณทราบไหมครับว่าการเติบโตนั้นมาจากทางอิเล็กทรอนิกส์หรืออินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์นั่นเอง วันนี้ผู้ประกอบการในประเทศไทย อาจจะยังไม่เข้าถึงแหล่งข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจ ทางสมาคมจึงขอเป็นตัวแทนและเป็นผู้สนับสนุนในการให้องค์ความรู้ในการพัฒนาอาชีพ เพื่อที่จะเข้าถึงโอกาสเหล่านั้น เรายินดีที่จะช่วยพี่น้องชาวไทย และเพื่อนสมาชิกนักธุรกิจชาวไทย ในการร่วมมือและพัฒนาอาชีพ เพื่อก้าวไปสู่ระดับสากล ผมศตพล จันทร์ณรงค์ นายกสมาคมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อธุรกิจท่องเที่ยว มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยสนับสนุนและส่งเสริม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรนี้ร่วมกันนะครับ